ส้อมกับช้อนเสื่อกับหมอน
ตะปูคู่คอนโรงหนังกับป๊อปคอร์น
น้ำมันกับเปลวไฟลำโพงกับไม้ส่วนสมองต้องคู่กับหัวใจ
ต่างกันแค่ไหนแต่ถ้าขาดกันไปคงจะไม่ไหวไปไม่รอสักอัน
มาเป็นคู่ช่วยกันอยู่ทุกทีถึงต่างกันอย่างนี้แต่เป็นคู่กัน
ถึงแม้เรานั้นแตกต่างกันสักเท่าไหร แต่ก็รู้ลึกๆข้างในใจเรานั้น ฉันต้องคู่กับเธอมีเพียงแต่เธอแค่เธอเท่านั้นที่คอยเติมสิ่งที่ขาด
ช่วยประคองเมื่อฉันพลาด
ให้เราได้เดินต่อด้วยกันฉันต้องคู่กับเธอต้องมีแต่เธอคู่กันเสมอตลอดจนนิรันดร์
นิรันดร์
นิรันดร์ฉันเกิดมาเพื่อคู่เธอเท่านั้น เพื่อรักแต่เธอเท่านั้นไม่มีวันเปลี่ยน
ช้างคู่กับซีดีรีโมทกับทีวีการของผักกับโจ
เจอกันครั้งแรกที่สนามแบดมินตันนะคะ พี่เขาเล่นกีฬาเก่งมากค่ะ ประทับใจมากค่ะ
ช่องสามกับกาละแมแปลกเธอต้องแยกย้ายกันไปไม่มันไม่ใช่แยกไม่ได้
เจอกันครั้งแรกที่ไหนล่ะครับเเจอกันที่คอร์ตแบดพิริยะครับตรงประชาชื่นเมื่อวันอาทิตย์ พอดีมีน้องคนหนึ่งที่เล่นฟิตเนสด้วยกันเนี่ยพามาตีแบดก็รู้สึกประหลาดใจเหมือนกันนะครับ ว่าเอ๊ะมีคนแปลกหน้ามาตีด้วยวันนี้เออก็ลึกๆแล้วก็แอบเริ่มรู้สึกดีๆกับน้องเขาตั้งแต่วันนั้นแหละครับ
มีเพียงแต่เธอแค่เธอเท่านั้นที่คอยเติมสิ่งที่ขาด
ช่วยประคองเมื่อฉันพลาด
ให้เราได้เดินต่อ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี
หลังจากที่น้องเขามาตีแบดครั้งแรกเนี่ยเรารู้สึกว่าเออมีสมาชิก มาตีเพิ่มอีกคนหนึ่ง แล้วน้องก็เป็นคนนิสัยร่าเริงนะฮะแล้วก็เป็นแบบ friendly เข้ากับทุกคนเข้ากับสมาชิกในทีมของผมเดิมๆนะฮะแล้วการที่ได้รู้สึก ได้มาตีทุกทุก week ทุก week เนี่ยครับเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเออเรารู้สึกมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คล้าย ๆ กันนะฮะเป็นคนที่ง่าย ๆ แล้วก็แบบว่าไม่ไม่ไม่ติด หรูหรือว่าอะไรเงี้ยกินง่าย ๆ แล้วก็ไม่ค่อยเที่ยวอยู่ติดบ้านเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นคนขี้เกรงใจเหมือนกัน
ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
เป็นแฟนกันได้ยังไงเหรอคะ ก็พอรู้จักกันมากขึ้น ก็รู้ว่าชอบอาหารคล้ายๆกัน ชอบดูหนังเหมือนกัน และชอบเล่นกีฬาแบดมินตันเหมือนกันค่ะ
ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาทีได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ต้องขอขอบคุณป้ารักและก็คุณแม่บางอ่อนนะครับซึ่งเป็น พ่อแม่ของน้องอ้อยที่ว่า ได้ให้ผมเนี่ยมีวันนี้ได้รู้จักอ้อย นะครับแล้วก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มาร่วมงานแต่งงานของผมกับน้องอ้อยในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะอ้อยก็ขอขอบพระคุณคุณพ่อพลและคุณแม่ลำยวงสุขนิรันดร์นะคะคุณพ่อคุณแม่ของพี่บูลค่ะรวมทั้งป๊าป๊ามาม่าของอ้อยด้วยนะคะครอบครัวที่อบอุ่นของอ้อยค่ะ ขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเพื่อนๆพี่น้องที่ร่วมมาเป็นเกียรติในงานวันนี้นะคะขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ